안녕하세요 우리는
ซอนซูนัมจาอิมิดา วันนี้ก็อยู่กับช่วง SEONSULOG นะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับน้องอาร์ต
วันนี้เราก็จะไปคาเฟ่ของแทยงนะครับ
They playing slowly. 내가 뭘 하는지 또 막 모를 정도로.
มีแทยง NCT บรรยากาศจะเป็นยังไงอ่ะ ไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเรา SEONSUNAMJA เนี่ยขอออกสตาร์ทที่ร้าน Sweet Peach Cafe ที่สามย่านนะครับ กับ X Stand My Love Theory is You Guys นะครับ X Stand สีชมพูนะครับ เป็นคาเฟ่วันเกิดของพี่แทยงนั่นเองครับ ซึ่งคาเฟ่แรกเองนะทุกคนยังมีอีกเยอะเลยบริเวณข้างร้านเนี่ย เอช บี ดี ที วาย นะครับ เอช บี ดี พี่แทยงนะครับ มีพี่แทยงกำลังกินมาม่าอยู่หรือเปล่า นี่เป็นตัวอย่าง cup sleeve นะครับ แล้วก็พี่แทยงตอนเด็กตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะครับ จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์ขายน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย เป็นรูปใกล้ๆของพี่แทยงเนี่ยกำลังทำหน้ากุ้มกริ่มนะครับกำลังยิ้มน่ารักน่ารักอยู่นะ เหมือนเป็นรูปพี่แทยงเนี่ยกำลังมีความสุขนะ หรือไม่ก็พี่เขากำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย ถัดมานะครับก็จะเป็น mini standee นะครับวางอยู่บนโต๊ะพร้อมกับวลีนิดๆหน่อยๆนะครับ mini standee ก็มีรูปพี่แทยงตอนเด็กๆ เอ๊ะ แจยง แอบ ship นะเนี่ย หยิบขนมกินได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแกลเลอรี่โดยรวมนะครับผมที่ Sweet Peach Cafe นะครับ แอบมี standee ด้วย เราไปดูโซนแรกกันนะครับ ตรงนี้เขาจะนำรูปเนี่ยมาเรียงเป็นรูปหัวใจนะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นรูปกับ member NCT ทั้งหมด ยี่สิบสอง คนนะครับ รวมพี่แทยงมี ยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งพี่แทยงเนี่ยก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่อันดับ สาม ของ NCT นะครับ เป็นรองแค่จอนนี่แล้วก็พี่แฮอิลนะครับ นี่นะครับก็จะมีรูปคู่กับทุกคนนะครับ เป็น unit WayV unit NCT หนึ่งสองเจ็ด หรือจะเป็น unit น้องดรีมนะครับ แล้วก็ยังมีโชทาโร่กับซองชานด้วย นี่นะครับเขาก็จะนำรูปเนี่ยสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยไปเรียงเป็นรูปหัวใจนะครับ ซึ่งจุดเด่นของแกลเลอรี่นี้คือเขาจะใช้รูปเซลฟี่ของแทยงเยอะมากนะครับ หรือว่าจะใช้รูปตอนที่พี่แทยงเนี่ยมา V Live นะครับ เรียกว่าเป็นลุคสบายๆนะครับผม หรือว่าจะเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างเช่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยพี่แทยงเขาทำอะไรบ้างนะครับ ก็ไปติดตามได้ทางช่อง YouTube ของ NCT หนึ่งสองเจ็ด เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น Post-it น่ารักน่ารักนะครับ ที่แฟนๆ NCT เส้นเนี่ยเขียนให้กับพี่แทยงนะครับ บริเวณโต๊ะเนี่ยมี cup sleeve นะครับ แล้วก็เป็น mini standee ของพี่แทยงตอนเด็กนะ มีของแจกเล็กๆน้อยๆ แล้วก็กลับมาที่วลีเด็ดอีกแล้วนะครับผม ใครดูไม่ทันกด pause ดูได้นะครับ อันนี้เป็น standee พี่แทยงนะครับกำลังขอพรเนี่ย make a wish กับเค้กวันเกิดนะครับ นี่ครับมีขนมมากมายจริงๆครับสำหรับแกลเลอรี่นี้นะครับ สามารถรับประทานได้เต็มที่เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ คาเฟ่นี้นะครับ คิดว่าเป็นรอยยิ้มของพี่แทยงซะส่วนใหญ่ละกัน ถือว่าเปิดเป็นแกลเลอรี่แรกเนี่ยเป็นคาเฟ่แรกได้ดีมากๆ ถัดมานะครับ พวกผมมาที่แฟนคาเฟ่ลาดพร้าวนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคาเฟ่เนี่ยที่จัดคาเฟ่วันเกิดของ member NCT เนี่ยบ่อยมากๆนะครับ นี่จะเป็นบรรยากาศโดยรวมในร้านนะ ออกสตาร์ทที่เวลาเราเดินเข้าร้านมาซ้ายมือเลยนะครับโซน Happy Birthday เนี่ยเราจะพบกับเด็กน่ารักน่ารักคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเด็กคนนี้ก็คือพี่แทยงนั่นเองนะครับ เด็กคนนี้กำลังจิ้มแก้มอยู่นะครับ ใส่หมวกสีเหลืองน่ารักมากๆ นี่ก็จะเป็นลุคที่ดูโตขึ้นนิดนึงนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็พี่แทยงก็โตแล้วนะครับ ก็จะเป็นลุคเปิดหน้าผากนะครับ โชว์เบ้าหน้าพระเจ้าของพี่แทยง นี่จะเป็นตุ๊กตาบ้านมาสนะครับ ผมสีแดงๆ บนโต๊ะจะถูกตกแต่งด้วยกุหลาบสีชมพูนะครับ ซึ่งถือว่าคาเฟ่เป็นแนวสีเหลืองนะ แต่ว่าคุมโทนสีชมพูเนี่ย แฮชแท็กของงานเนี่ยก็ยังเป็น love theory underscore ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ วันเกิดของพี่แทยง นี่จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับ ซึ่งลงมาเนี่ยเขาจะมีรูปตั้งอยู่บนโต๊ะนะ จะเป็นรูปพี่แทยงเนี่ยกับการแต่งตัวที่แฟชั่นมากๆนะครับ เรียกว่าแฟนตาซีมากๆ เหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนเลย ถัดมาตรงนี้จะเป็น Lucky Draw นะครับสำหรับผู้ที่มาเนี่ยก็มีลุ้นของดีๆเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ผมก็ขออุบไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเนี่ยก็ยังคุมโทนสีชมพูอยู่นะครับ พี่แทยงกับชุดสีชมพูหรือจะเป็นผมที่ออกแนวสีชมพูนะครับ มีดอกไม้เนี่ยดอกกุหลาบ ดอกไม้สีแดงเนี่ยตกแต่งเต็มคาเฟ่เลยนะครับ ตรงนี้เป็นสโลแกนนะครับ ลงมาเนี่ยพี่แทยงเซลฟี่กับโทรศัพท์ iPhone หรือว่าจะเป็นพี่แทยงในลุค close up side profile ก็ดูดีนะครับ รูปนี้เหมือนอยู่บนเครื่องบินเลยนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบว่าหวานแหววนะครับ ผ่านมาสองคาเฟ่แล้วเนี่ย ถือว่าคุมโทนหวานแหววมาตลอดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปพี่แทยงในลุคที่แบบดูเป็นทางการขึ้นนะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นพี่แทยงในลุคผมบลอนด์บ้างละบน stage นะครับ เครื่องดื่มเนี่ยก็จะเป็นนมเนี่ยผสมกับชากุหลาบนะครับ ใส่ไซรัปกุหลาบด้วยนะ นี่จะเป็นของแจกจากงานงานนี้นะครับผมเป็น ที วาย Set หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับ ได้ cup sleeve นะครับ แล้วก็ได้การ์ดใสแล้วก็ photocard อีกเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้เรามาเปิดกระชับปองกันนะครับ ก็มีแอบมีของ Official ด้วยมีโปสเตอร์ Griptok อะไรมากมายเลยนะครับ เราจะต้องหยอดเหรียญสิบซ้ายมือหนึ่งเหรียญและก็ขวามือสองเหรียญนะครับ นี่ของเบื้องต้นเนี่ยจะมีประมาณนี้นะ เรียกว่ามีของทุก member ครบ ยี่สิบสาม คนของ NCT เลยนะครับ นี่ครับผมทำการหมุนตามเข็มนาฬิกาแล้วนะครับ เพื่อไข่กระเด็นลงมาแล้วนะครับ ช่องรับสินค้านะครับ ต่อไปเราไป unboxing กันว่าเราได้ใครนะครับ เปิดมานะครับ ซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ เราได้แจฮยอนนะครับ ต่อมาเรามาคาเฟ่สไตล์เกาหลีชื่อว่าคาเฟ่ฮูตั้งอยู่บริเวณอุดมสุขนะครับ ถือว่ามาไกลจากลาดพร้าวมากๆ แกลเลอรี่พี่แทยงเนี่ยตั้งอยู่บริเวณชั้นสามนะครับ นี่ผมกำลังเดินขึ้นบันไดขึ้นไปหาพี่แทยงนะครับ จะมีรูปพี่แทยงเนี่ยติดตามบริเวณบันไดรอเราอยู่นะครับ เริ่มจากตรงแรกนะครับ พี่แทยงเนี่ยกำลังขี่สกูตเตอร์ แล้วก็ใส่หมวกกันน็อกอยู่นะครับ เป็นพี่แทยงตอนเด็กๆมีรูปพี่แทยงเนี่ยหลายๆลุคนะครับ ซึ่งงานงานนี้ผมบอกเลยว่าเป็นธีม Love Theory อีกแล้วนะครับ แฮชแท็กของงานเนี่ยก็คือ love underscore theory underscore TAEYONG นะครับ นี่จะเป็นรูปพี่แทยงเนี่ยใส่กรอบสีขาวๆมินิมอลมินิมอลนะครับ ก็จะมีรูปพี่แทยงเนี่ยในหลายๆลุคนะครับ เป็นผมสีดำทำผม เรียกว่าพี่แทยงเนี่ยทำผมมาเกือบทุกสีแล้วนะครับ เรียกว่าเบ้าหน้าพี่แทยงเนี่ยคือดีมากๆอยู่แล้วนะครับ ทำผมสีไหนก็เรียกว่าดูดีแล้วก็ดูหล่อที่สุดเลยนะครับ ก็จะเป็นรูปพี่แทยงตอนเด็กๆนะครับ เหมือนจะไล่เรียงตามไทม์ไลน์นะครับ ลงมาเนี่ยจะเป็นพี่แทยงเนี่ยกับนิตยสารนะครับ แล้วก็มีของแจกเล็กน้อยๆนะครับ โปสเตอร์ของงานงานนี้นะครับ ซึ่งรูปนี้พี่แทยงเนี่ยยิ้มน่ารักมากๆเลยจะเป็นพี่แทยงเนี่ยสไตล์แบบว่าพบเจอได้ตามสยามนะครับ แต่งตัวสบายๆ ตรงนี้เป็นบริเวณผ้าม่านนะครับ ก็จะ close up เข้าไปดูรูปนะครับ พี่แทยงเนี่ยในลุคเปิดหน้าผากหรือจะเป็นพี่แทยงเนี่ยในลุคเกรียนๆนะครับ เล่นกับรองเท้า ถือดอกกุหลาบนะครับ เป็น flower boy ผมบลอนด์นะครับ หรือว่าเสื้อลายสก๊อตนะครับ รูปนี้ก็ถ่ายกับฉากผ้าม่านเช่นกัน มุมสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นรูปพี่แทยงเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปพี่แทยงเนี่ยตอนทำกิจกรรมกับ NCT หรือตอนที่เขาโซโล่นะครับ กับเพลงล่าสุด Love Theory นะครับ ก็อย่าลืมไปปั่นวิวแล้วก็ฟังเพลง Love Theory กันด้วยนะครับ แต่ผลงานพี่แทยงเนี่ยยังมีอีกมากมายนะ แล้วก็ยังมีเพลงที่พี่เขาแต่งเองอยู่ใน SoundCloud ด้วยนะครับ ผมว่าต้องมีสักคาเฟ่เนี่ยที่นำเสนอส่วนนี้แน่นอนนะครับ รูปก็จะมีประมาณนี้นะครับ รูปของพี่แทยง ถัดมานะครับจะเป็นของแจกที่เราสามารถหยิบได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเขียนเรียกว่า Post-it เนี่ยอวยพรวันเกิดพี่แทยงด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ทาง SEONSUNAMJA เนี่ยก็แอบเขียนไปแล้วนะครับ ตึ๊บ แฮช บี ดี พี่แทยงนะครับ หยิบ giveaway ได้ด้วยนะครับ บริเวณโต๊ะตรงนี้จะรีวิว giveaway ของงานงานนี้นั่นเอง ถัดมาคาเฟ่ที่สี่ พวกเรามาแถวสยามบ้างนะครับ ร้านนี้มีชื่อร้านว่า Bake a Wish นะครับ อยู่ตรงข้ามร้าน Eve and Boy นะครับ สยามสแควร์วันชั้นใต้ดินนั่นเอง เข้ามาเนี่ยโซนใบไม้ก็จะมีรูปพี่แทยงเนี่ยแอบติดอยู่นะครับ เต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสมุดไดอารี่เขียนอวยพรวันเกิดพี่แทยงนะครับ มีกระดาษ Post-it ให้เราเขียนอวยพรด้วยนะครับ แฮชแท็กของงานแอบเห็นนิดนึงนะครับ to you underscore track นะครับ ก็เรียกว่าแตกต่างจากคาเฟ่สามคาเฟ่ที่เราผ่านมานะครับ ซึ่งจะเป็นแนว Love Theory นะครับ ดูจากรูปใหญ่ที่เขานำมาติดเนี่ยจะเป็นรูปที่เหมือนภาพวาดเลยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันคือรูปจริงๆของพี่แทยงนะครับ เรียกว่าพี่เขาหล่อเหมือนออกมาจากการ์ตูนออกมาจากเว็บตูนจริงๆนะครับ เบ้าหน้าพระเจ้ามากๆนะครับ จะดูดีทุกๆลุคจริงๆนะครับ รูปขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นพี่แทยงกับลุคผมดำนะครับผมเปิดหน้าผากหล่อๆของพี่เขานะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมรอคอยนะครับ เราได้เจอตุ๊กตาแทยงย่าแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นนิตยสารที่พี่แทยงขึ้นปกนะครับ แล้วก็จะมีรูปขนาดใหญ่ของพี่แทยงนะครับ ผมเป็นรูป close up เลยเรียกว่า เบ้าหน้าพระเจ้ามากๆอีกจริงๆนะครับ หล่อแล้วก็คมมากๆเลยนะครับ เรียกว่าบาดจะบาดผมเลยนะเนี่ยบาดมือผมด้วยเนี่ย ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นรูปพี่แทยงใส่กรอบรูปสวยงามนะครับ แล้วก็จะเป็น อัลบั้ม Favorite นะครับ หรือว่า Vampire เป็น Repackage นะครับ หรือว่าจะเป็น Jewel Universe ต่อมา SEONSU NAMJA มาที่ร้านประจำของซอนซู คือร้านโซโซสเปซบาร์นะครับ เอช บี ดี ที วาย Track นะครับ มีรูปน้องแทยงเนี่ยในลุคชุดเด็กอนุบาลนะครับ ใส่หมวกซินนาโมรัลด้วยนะครับ แล้วก็อย่าไปลืม อย่าลืม Pre NCT X Stario ของพี่แทยงด้วยนะครับ นี่จะเป็นโซนถ่ายรูปเนี่ยมีปีกนางฟ้าให้เราใส่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพี่แทยงแนวชมพูชมพูอีกแล้วนะครับธีมงานน่าจะเป็นแนว Love Theory แน่นอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นตรงข้ามบาร์น้ำนะครับ ไปดูใกล้ๆเหมือนจะเป็นรูป fan art นะ เอ๊ะ ไม่ใช่ fan art สิ เป็นรูปพี่แทยงจริงๆนะครับ เรียกว่าพี่แทยงเนี่ยหล่อเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนจริงนะครับ ผมเลยมักจะดูผิดหลายๆครั้งนะครับ พี่แทยงกับดอกกุหลาบนะครับ Rose นะครับ แล้วก็พี่แทยงกับวลีเด็ดนะครับ เราไปดูข้างบนเพื่อความแน่ใจดีกว่าว่าทีมงานเนี่ยเป็น Love Theory หรือเปล่านะครับ เนี่ยเปิด เอ็ม วี ก็ใช่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันทีละโซนดีกว่านะครับ ตรงนี้บริเวณตู้โชว์เนี่ยเขานำดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็สีขาวแล้วก็ไฟตกแต่งที่เรียกว่าสวยงามมากๆวางไว้นะครับ มาอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ NCT News นะครับ อีแทยงนะครับผมข่าววันที่หนึ่งนะครับผม วอลลุ่มหนึ่งสองเจ็ดด้วยนะครับ Greatest Leader นะครับผมก็จะเป็นพี่แทยงเนี่ยกับดอกกุหลาบในลุคเสื้อยืดสบายๆนะครับ Breaking News แทยง is coming หรือว่า Rose นะครับ เราไปฟังเพลงที่พี่แทยงแต่งได้ด้วยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ NCT News เหมือนเดิม ถ้าผมแปลไม่ทันหรือว่าผมอ่อนภาษาอังกฤษก็ขออภัยด้วยที่นี้ด้วยนะครับ อีแทยง Greatest Leader นะครับ Leader ที่ดีที่สุดของ NCT นะครับ หรือว่าจะเป็น ที วาย Track นะครับ แนะนำเพลง Punch นะครับผม ก็จะเป็น Repackage อัลบั้มของ NCT หนึ่งสองเจ็ด นะครับ และก็จะเป็นรูปแนวศิลปะนะครับ พี่แทยงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกโป่งสีแดงสีดำสีขาวธีมงานประมาณนี้นะครับ Happy TAEYONG Day นะครับผม ผมขอขายอะไรนิดนึงนะกันนะครับ ก็ SEONSU NAMJA เนี่ยก็ได้ไปคาเฟ่ของน้องอินจุน น้องแฮชานหรือว่าพี่แทอิวไว้นั้นนะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่อง SEONSU NAMJA ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น giveaway ของงานงานนี้นะครับผม โดยรวมมีประมาณนี้เลย ถัดไปนะครับ มันจะมีของพิเศษคือคนที่มาออเดอร์ number สามสิบสอง เนี่ย จะได้แก้ว mug ของพี่แทยงไปดูดิสวยมากๆเลยครับ ถัดมาพวกผมมาที่โซเคคาเฟ่หัวลำโพงนะครับ นี่จะเป็นรูปหน้าร้านนะครับ Happy E TAEYONG Day นะครับผม X Stand ในร้านนะครับ ที วาย Tag Hashtag ของงานนะครับ Best July ที วาย Tag นะครับ แอบมีคำว่า ที วาย Tag อีกแล้วนะครับ บริเวณโต๊ะจะมีเค้กวันเกิด มีดอกกุหลาบนะครับ และก็เป็น standee ของพี่แทยงเนี่ย ในลุคที่ดูเซ็กซี่นะครับ บวกกับรูปเมื่อกี้ที่ X Stand นะครับ ผมว่าเป็นรูปแนวฮอตๆแน่นอนนะครับ เป็นลุคพี่แทยงกับเสื้อกล้ามสีขาวนะครับ แล้วก็กางเกงยีนนะครับผม ผมว่าต้องเป็นคาเฟ่ที่ฮอตเหมาะกับบรรยากาศประเทศไทยแน่นอนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะมากๆนะครับ ลูกโป่งเขียนว่า ที วาย Day นะครับ แล้วก็จะมีดอกกุหลาบเนี่ยห้อยอยู่มากมายเลยนะครับ แล้วก็มีโพลารอยด์ของพี่แทยงด้วยนะครับ เราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่า เมื่อกี้เป็นแค่หน้าร้านเองนะครับ ตรงนี้บริเวณบันไดเนี่ยก็จะมีรูปพี่แทยงเนี่ยติดกิฟต์นะครับ เป็นโพลารอยด์ซะส่วนใหญ่นะครับ มีแก้วนะครับจากงานงานนี้นะครับ ตรงนี้รูปแขวนติดกิฟต์สีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นรูปพี่แทยงที่ดูทางการขึ้นนะครับ เรียกว่าเป็นลุคที่หล่อคมเข้มนะครับ เป็นสไตล์ ที วาย Track นะครับ ซึ่งจะแตกต่างไปจาก Love Theory นะครับผม นี่นะครับ ไฟกระพริบกระพริบ ก็จะเป็นลุคพี่แทยงเนี่ยในวันหยุดวันไปเที่ยวนะครับ หรือว่าจะมุมไหนก็ดูหล่อนะครับผม นี่ก็จะเป็นแก้วเทียนที่ผู้ที่มาคาเฟ่เนี้ยหรือว่าผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยก็จะได้นะครับ แอบวางไว้เยอะมากๆ ดอกกุหลาบก็เยอะมากๆ นี่ก็จะเป็นกระต่ายแทยงนะครับ เรียกว่าเป็นของที่มีมูลค่าแพงมากๆนะครับผม บริเวณชั้นวางจะเป็นพี่แทยงในลุคผมสีเทานะครับ เหมือนเขาจะคุมโทนเป็นพี่แทยงในลุคผมสีเทาหมดเลยนะครับผม เป็นรูปจากบ้านมาสเนี่ยมีคุณภาพสูงมากๆ อ่า ตรงนี้เราจะเจอพี่แทยงในลุคผมสีชมพูกับ Love Theory กันแล้วนะครับ เรียกว่าขาดไม่ได้จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพี่แทยงเนี่ยในลุคผมสีเทาอีกแล้วนะครับ ผมว่าผู้จัดเนี่ยแอบชอบลุคนี้ของพี่แทยงมากนะครับ บริเวณหน้าตู้สติ๊กเกอร์ที่คนมาถ่ายกันก็จะมี standee ของพี่แทยงรออยู่ด้วยนะครับ นี่จะเป็นตุ๊กตาแทยงย่าเราได้เจอกันอีกแล้วนะแทยงย่านะครับ เป็นแมวของพี่แทยงนะครับ เป็นแมวแทยงสิ ก็จะเป็นรูปพี่แทยงนะครับ ในลุคที่แบบเป็นลุคบน stage ลุคทางการนิดนึงนะครับ เซตผมนะครับ เรียกว่าเปิดหน้าผากนะครับ โชว์เบ้าหน้าพระเจ้าของพี่แทยงนะครับ บริเวณใต้บันไดเนี่ยก็จะเป็นรูปพี่แทยงเหมือนเขาจะเลือกเซตมาเป็นเซตที่คล้ายๆกันนะครับ กับรูปพี่แทยงนะครับ ในลุคผมสีเทาอีกแล้ว เรียกว่าคาเฟ่เนี้ยสรุปได้เลยว่า พี่แทยงผมสีเทาดีมากนะครับผม ครับบรรยากาศก็จะมีประมาณนี้ ถัดมาเรามาที่ Movie Lord Hostel นะครับ ราชเทวีนะครับ ทียงเดย์นะครับ ก็ยังเป็นคาเฟ่วันเกิดของพี่ TAEYONG เช่นกันนะครับ เป็นที่ที่เจ็ดแล้วนะครับ แต่ที่เนี้ยส่วนตัวเลยผมชอบเฟ่นี้มากๆนะครับ เพราะว่าเขาจัด mood แนวแกลเลอรี่ดีมากๆเลยนะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก และก็ผมเนี่ยถ่ายเยอะมากเลยนะครับ ผมเก็บบรรยากาศมาได้เยอะมากจริงๆนะครับ นี่ก็จะเป็นพี่ TAEYONG กับ hood นะครับผม สีขาวๆกับดอกกุหลาบสีขาวๆแนวธรรมชาตินะครับผม staff ที่นี่ก็น่ารักเป็นกันเองมากนะครับ เป็นงานที่ต้องลงทะเบียนเข้ามาเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีรูปพี่ TAEYONG เนี่ยแขวนอยู่นะครับ พี่ TAEYONG ตอนเด็กมีโคมไฟแล้วก็เป็นคาเฟ่แนวธรรมชาตินิดนึงนะครับผม พี่ TAEYONG รูปนี้มองไม่เห็นตาเลยเห็นแค่ตาแค่นี้เอง พี่ TAEYONG กับลูกผมบลอนด์ เอ้ยรูปนี้ก็เห็นแค่ตานะครับ กับหมวกไหมพรม พี่ TAEYONG เนี่ยเขาเอามือกำลังจับแก้มทั้งสองข้างอยู่นะครับ พี่ TAEYONG กับหมวกไหมพรมแล้วก็กับฮู้ดนะครับ เหมือนบรรยากาศคาเฟ่เนี้ยจะเป็นโทนหนาวๆหรือเปล่านะครับ บรรยากาศประเทศไทยตอนนี้ก็ร้อนนะครับ พี่ TAEYONG ในตอนเด็กนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับผม ผมขอถ่ายไล่เรียงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่ง รูปเนี่ยทั้งสองด้านเนี่ยที่เป็นโพลารอยด์เนี่ยเรียกว่าเป็นธีมเดียวกันด้วยนะครับทุกคนรอกลับไปกลับมาดูได้นะครับ เรียกว่าเป็นรูปเซตเดียวกันดีกว่านะครับ พี่ TAEYONG กับฮูดหรือกับหมวกไหมพรมนะครับ ตุ๊กตาซินนาโมโรนะครับผม แล้วก็ ที วาย นะครับ มีต้นกระบองเพชรด้วยนะครับ สรุปจะร้อนหรือเย็นกันแน่นะ เป็นแนวธรรมชาตินะครับ แล้วก็พี่ TAEYONG กับตุ๊กตากระต่าย TAEYONG นะครับ นี่ก็จะเป็นแมว TAEYONG หรือว่าแทยงย่านั่นเองนะครับผม มีตุ๊กตาน่ารักเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นแก้วของงานงานนี้นะครับผม Rose Theory พี่ TAEYONG กับน้องแมวนะครับผม เรียกว่าไอดอลที่รักแมวเนี่ยเป็นไอดอลที่น่ารักมากๆจริงๆนะครับ มีพี่ TAEYONG กับหมีก็มีนะครับ หมีนี่เป็นน้องแฮชานหรือเปล่านะ แต่ไม่ใช่สินี่เป็นหมีขาว นี่จะเป็นรูปพี่ TAEYONG นะครับ ในแบบรูปชีวิตประจำวัน เรียกว่าเฟ่เนี้ยมีโซนตุ๊กตามากมายจริงเลยนะครับผม ถัดมานะครับผม Happy Birthday นะครับ ก็จะเป็นรูปพี่ TAEYONG นะครับ รูปขนาดใหญ่นะครับ รูปนี้เนี่ยเป็นแนวเซ็กซี่มากๆเลยนะครับผม ในลุคเสื้อสีชมพูนะครับ นี่จะเป็นผมสีชมพูนะครับ นี่พี่ TAEYONG เนี่ยเขากำลังนั่งอยู่ในเรียกว่ากรงหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ แต่เอาเป็นว่าหล่อมากๆเลยนะครับ ไซส์โปรไฟล์ของพี่ TAEYONG ดูสันกรามนี่สิครับ แล้วก็หน้าผากนะครับ พระเจ้าครับผม พี่ TAEYONG กับลูกผมบลอนด์นะครับผม ถัดมาเนี่ยว้าวมีตุ๊กตาอีกแล้วนะครับแทยงย่ากระต่ายแทยงนะครับวิแล้วก็มีชิงช้าสวรรค์เป็นแทยงย่ามากมายครับมีหลายขนาดมากแอบมีหูกระต่ายด้วยนะครับมาดูใกล้ๆเรียกว่าเป็นของที่พี่แทยงชอบมากๆนะครับจะมีเจ้าแทยงย่าสี่สิบเซนเนี่ยเรารีบไปหาซื้อกันเลยด่วนเลยนะครับตลาดนัด NCT เนี่ยเข้าไปเลยและ search หากันเลยนะครับเมนพี่แทยงทุกคนต้องมีนะครับถัดมานะครับนิตยสารเนี่ยก็ซื้อได้เช่นกันนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับผมเอ๊ะนอกเรื่องมากเกินไปแล้วนะครับก็นิตยสารพี่แทยงเนี่ยก็ดูดีมากๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรูปแนว art นะครับผมเป็นแนวศิลปะนะครับแทยง cleans the room นะครับผมพี่แทยงเนี่ยมาบอกทุกๆคนนะครับหมายถึงพ่อพี่แทยงเนี่ยมาบอกทุกๆคนให้ทำความสะอาดห้องด้วยนะครับผมอย่าแอบใช้พื้นหลังห้องพี่แทยงเนี่ยในซูมบ่อยๆนะครับผมถ้าห้องเราสะอาดเนี่ยก็จะดีต่อสุขภาพเรามากๆนะครับ by ที วาย Track นะครับเรียงตามไทม์ไลน์เลย จี ที เอ Monroe Rose Lonely แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็น Long Flight นะครับผมซึ่งแต่ละ track เนี่ยก็ถือว่ามีทั้งเพลง Commercial นะครับแล้วก็ Non Commercial ก็คืออย่างเป็นทางการและก็ไม่เป็นทางการนะครับผม Moonlight นะครับแล้วก็ล่าสุดคือ Love Theory นะครับผมซึ่งเพลงอย่างเป็นทางการเนี่ยเราก็จะหาฟังได้จากพวกโปรเจกต์ เอส เอ็ม Station นะครับก็มีศิลปินชื่อดังเนี่ยมา feat กับพี่แทยงเยอะมากๆจริงนะครับผมมีเพลงที่พี่แทยงแต่งเองด้วยนะครับ Love Theory มันจะเป็นปกบั้มนะครับ Moonlight Swimming Pool นะครับผม Long Flight นะครับผมนี่เราถ่ายกลับหลังเรียงตามไทม์ไลน์กลับมานะครับ Blue หรือว่า Lonely นะครับผม Rose ก็หาฟังได้ตาม SoundCloud นะครับผม Monroe นะครับ แล้วก็มีกระต่ายพี่ทยงเบรกมาก่อนนะครับ แล้วก็ จี ที เอ นะครับ มีทั้ง วันและก็ ทู ด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นประตูหลังร้านนะครับ เขาจะนำรูปเนี่ยมาแปะเป็นตัว T แล้วก็ตัว Y นะครับผม รูปเนี่ยให้ mood เหมือนเป็นรูปจากกล้องฟิล์มนะครับผม หรือว่าเป็นรูปที่ถ่ายด้วยการเปิดแฟลชนะครับผม โมเป็น mood tone ที่สวยและก็น่ารักมากๆจริงนะครับ พี่แทยงกับกระต่ายนะครับ คาเฟ่เนี้ยผมชอบส่วนตัวมากๆจริงคือโซนตุ๊กตานะครับผม เรามีซอนซู ranking นะ ผมว่าต้องติดอันดับแน่ๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น giveaway ของงานงานนี้นะครับผม มี paper cup นะครับ acrylic frame photocard แล้วก็สติกเกอร์นะครับ นี่พลิกออกมานะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมด้านหน้าของ photocard ถัดมาพวกผมมาที่ร้าน East Tension Please นะครับ มีป้ายขนาดใหญ่ตั้งอยู่หน้าร้านนะครับ Happy TAEYONG Day สองพันยี่สิบสอง Gallery พี่แทยงนะครับผม เป็น Birthday Gallery คาเฟ่นี้มีทั้งหมด สาม ชั้นเลยนะครับผม เราขึ้นไปสู่ชั้น สอง กันนะครับ X-Stand นะครับ Happy Birthday E TAEYONG นะครับผม ชั้น สอง จะเป็นโซนนั่งพักผ่อนนะครับ แต่ก็มีแม่ๆเนี่ยมาถ่ายรูปกับ X-Stand นี้มากมายนะครับ Give Away นี้แม่ๆก็สามารถหยิบได้เลยนะครับผม เหตุผลที่งานนี้ผมกลับมาเรียกว่าแม่ๆนะครับผม เพราะว่างานงานนี้มีแฮชแท็กของงานว่า Baby Boo Boo ที วาย ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับผม เรียกว่าจะเป็นพี่แทยงโพลูนะครับ เราจะไปขึ้นไปดู Baby แทยงกันเลยนะครับผม นี่จะเป็นชั้น สาม โซนแกลเลอรี่นะครับผม จะมีรูปพี่แทยงเนี่ยในลุคที่สีผมแตกต่างกันมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทา สีน้ำเงิน หรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ และกลับมาที่สีเทานะครับ เรียกว่าพี่แทยงเนี่ยดูดีในทุกๆลุคจริงๆ นี่จำได้ไหมครับ Post-it เนี่ยผมเขียนที่คาเฟ่แรกที่ผมไปนะครับผม และตรงเนี้ยกลับมาเนี่ยผมก็ได้เขียนมันอีกครั้งนะครับผม นี่ก็จะเป็นรูปพี่แทยงจับแก้มนะครับ นี่ก็เป็นคาเฟ่ที่แปดที่พวกเรามากันแล้วนะครับ เราก็จะเขียน เอช บี ดี นะครับ พี่แทยงต่อไปนะครับ เป็นพี่แทยงนะครับ แต่ทีมงานเป็น baby นะ นี่ไงพูดถึง baby ก็เจอเลยนะครับ baby แทยงนะครับผม เป็นมุมที่คนมาถ่ายรูปเยอะมากๆนะครับ มีพ็อปเป็นขวดนม รองเท้าเด็ก หรือว่าจะเป็นหมวกเด็กนะครับผม เด็กคนนี้น่ารักมาก เติบโตมาอย่างดีจริงๆนะครับ พี่แทยงครับ มีกระต่ายสีชมพูด้วย เป็นกระต่ายของพี่แทยงสวมมงกุฎนะครับ และก็จะมีรูปโพลารอยด์เราขออนุญาตถ่ายภาพรวมมานะครับผม ซึ่งบอกข่าวร้ายนิดนึงนะครับว่านี่จะเป็นคาเฟ่สุดท้ายที่เรามาแล้วนะครับ เค้กมีมงกุฎด้วยนะ เรียกว่าต้องขอบคุณทุกๆคนเนี่ยที่อยู่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผม คาเฟ่สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ชิมจ้าเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น พี่แทยงขอบคุณที่มาคาเฟ่วันเกิดหนูนะครับ นิตยสาร ดับเบิลยู Korea นะครับผม มุมกำแพงนะครับผม ตอนนี้ก็จะดูเติบโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นพี่แทยงที่ดูโตขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เด็กคนนี้เติบโตมาอย่างดีมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปที่ติดกิฟต์แขวนไว้นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปตอนวัยเด็กนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพี่แทยงในปัจจุบันนะครับผม เป็นไงหน้าเหมือนกันไหมครับ ผมว่าแม่ๆเนี่ยชอบมากๆแน่ๆ ถัดไปนะครับผม นี่คืออายุของพี่แทยงนะครับ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับผม ซึ่งเป็นอายุทางสากลนะครับผม พี่แทยงเป็น เก้าสิบห้า ลายนะครับ เผื่อทุกคนยังไม่รู้ นี่ก็จะมีนี่ครับ ยี่สิบเจ็ด Happy Birthday นะครับ มีรูปโพลารอยด์ตรงนี้จะเป็นน้องหมาของพี่แทยงนะครับ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่ารูบี้นะครับผม เป็นหมาที่น่ารักมากๆจริงๆนะครับ เรียกว่าใน vlog ของพี่แทยงเนี่ยแอบโผล่มาบ่อยๆเลยนะครับ พี่แทยงรักหมาตัวนี้มากๆจริงๆถัดมานะครับผมก็จะเป็นรูปขนาดใหญ่แล้วนะครับ ของพี่แทยงนะครับ ก็เรียกว่ามีหลายหลายลุคเลยนะครับ คาเฟ่นี้นะครับ เรียกว่ามีหลากหลายลุคมากๆ แล้วก็เป็นคุมโทน baby นะครับ ส่วนถ้าเป็นพี่แทยงในปัจจุบันเนี่ยก็ดูดีในทุกลุคจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมดำผมสีน้ำตาลนะครับผม หรือว่าจะเป็นผมสีชมพูล่าสุดเลยนะครับผม พี่แทยงกับแว่นก็ดีนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น vlog ของพี่แทยงนะครับ twenty-four hours อยู่กับพี่แทยงนะครับผม นี่ก็จะเป็น list เพลงนะครับที่พี่แทยงแต่งนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จนถึงปัจจุบันก็คือ Love Theory นะครับ จาก เอส เอ็ม Station นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของพี่แทยงนะครับ ที่ผมจะนำมาฝากทุกคน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคาเฟ่วันเกิดของแทยง NCT
เป็นไงเอ่ยชอบบรรยากาศไหมครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์
กด Subscribe
กดกระดิ่งให้กับพวกเราซอนซูด้วยนะครับ 우리는 선수 남 자 입 니 다
선수 남 자 입니 다 안녕.